นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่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 อยู่เงาอยู่เงาอันนี้ นี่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 นั่นละนั่นละ เอาเบิ้งน่ะเอาเบิ้งน่ะ เอ๊บเออเก่งเก่งโซ่นะโซ่นะ เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยนี่ ไปบัดนี้พ่อกินละ แปดแล้ว เมื่อ หาหยัง เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่นี่เร็ว หากระปูบ่ ได้จักโต น้ำตัวไหลอย่างนี้คือน้ำเนาะลงหอดให้หน้าจะเห็นโตมันอยู่บ่ คมไว้ก่อน ใส่โหเบิ่ง <laughs> โอ้ย ว่างมันหนีบมือได้ นี่ บ่ย่านดอกเมื่อวาน สาสา ควาย เบิ่งควายเบิ่งบรรยากาศ แหมเห็นน้องภูมิมาหาหยังมาซั่นดอกเก็บเอาเก็บเอา มีของเธอตัวล่ะ นั่นเด้นั่นเด้เอ้าตีนเหยียบไว้กำไว้ อืมโอ้ยระวังมันเหนียบมือแน่ล่ะ เบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งมีบ่ มาเบิ่งเบิ่ง จักโต บ่เห็น เอียงมาเอียงมา เอียงเอียงอีก <laughs> ได้อยู่ตัวละสี่ตัวห้าตัวอยู่ตัวละ ไปไปคืนคืน เนี่ยเอาไว้ไว้ไว้ว่างว่างมันสิหนีบมือ โว้ย เห็นบ่ มันตั้งผีที่บ้านนี่ จักหาอยู่หากินเลยพี่น้อง หลานชาย น้องภูมิ คือเอาคูมาไว้ไกลแท้ล่ะ มาเอาคูไปซะก่อน <laughs> แม่ป้ามันตะหาเห็ดเมื่อยว่าขานลงเหยียบขี้ตม กำไว้ดีได้มองงามมันนั่น มาเอาคูกันลูกมันไกล มันสิหนีบมือ มาเอาคูไปใกล้ๆถือไปนำ มันสิเหี่ยถิ่มมาเอาคูเนี่ย โอ้ยได้สิได้ลงน้ำตีนี่ มันสิความบ่ได้กินแล้ว หาจับกับปูว่าซ่านหลานข่อย สิเอาไปเฮ็ดจั่งใดล่ะกินนี่ ลาสิกินแนวใดกับปูปิ้งบ่ ปิ้งหรือต้ม กำดีๆนะ คมไว้ก่อน แม่กำลังเอาคุไป ตีนเหยียบไว้ติ เห็นบ่
ว่าผู้เจ็บใจสองบาทแต่ว่ามันเน่าแล้ว
พอละพอละ กินบ่เบิดดอกสิหาตัวล่ะกินผู้เดียว เอาไปใส่อันนั้นปิ้ง อ่ะอ่ะ บ่มีดอกเบิดละปะ อืมถือเอา ถือเอาเมื่อนี่
ตรงอยู่ตรงนี้
อ่ะอ่ะ แม่สิไปหับเนาะเอื้อยบาด เยี่ยมไหมนี่ล่ะ เยี่ยมให้แน่ไว้ ผลงานอีกแน่ได้เพิ่มแล้วมึงหันพี่น้อง นี่โอ้ยพูดละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พี่พี่ว่าเบิ่งทั้งพี่มันมีทั้งพี่ ได้อยู่นี่สองตัวค่ะ บ่ย่านหนีบมือเลย กำใหญ่ อยู่นิ่งๆแนมเบิ่งน้ำสิคุณ นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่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 อยู่เงาอยู่เงาอันนี้ นี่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 นั่นละนั่นละ เอาเบิ้งน่ะเอาเบิ้งน่ะ เอ๊บเออเก่งเก่งโซ่นะโซ่นะ เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยนี่ ไปบัดนี้พ่อกินละ แปดแล้ว เมื่อ